โอเค ทุยโอเคนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยอะครับทุกคน ก็ในคลิปนี้นะครับเรานะครับก็จะมาสอนตัดต่อกันอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เสียงดังเกินไป อ่ะ นะครับแล้วก็ เออเป็นการที่เราจะต้องไปเออแคปรูปโปรไฟล์ใน YouTube หรือ TikTok มาก็ได้นะทุกคน พอแคปมาเสร็จแล้วก็ปรับปรับขนาดดอกให้พอดีพอดีนะทุกคน แล้วก็มาแคปโปรไฟล์ตัวเองครับ แคปแล้วก็ย่อให้เหลือแค่โปรไฟล์ตรงนี้ นี่ ให้ดู นี่ เนี่ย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 เอาแบบ ตัดให้มันเหลือแค่นี้ ตัดให้มันเหลือ รูปภาพเนี่ยแคนเอาก็ด้วยก็ได้นะทุกคนเอาด้วยก็ได้อะ โอเค นะนะพอเราเสร็จแล้วเราก็เริ่มกดอัดเลยนะคะทุกคนประมาณสัก สี่วิก็น่าจะได้แล้วมั้ง ห้าวิก็ได้ทุกคนประมาณห้าวินะทุกคน อ่ะ แล้วพอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมประมาณห้าวิเออ แล้วก็เริ่มกดท่าเต้นเลยครับเอาท่าเอาท่าเต้นไหนก็ได้ แล้วพอเสร็จแล้วทุกคนก็ให้กดออกเข้าแอป แล้วคัดได้เลย ตัว Free Fire เนี่ยจะเล่นจะเล่นทิ้งหรือไม่เล่นทิ้งก็ได้เล่นทิ้งแล้วกัน อ่ะ CapCut CapCut หาอะไรไม่ก็ได้เฮ้ยไปกี้มันเจอแล้ว นี่นะ จริงๆจะเอาอะไรก็ได้แหละแต่ผมแนะนำให้เป็น CapCut มากกว่านะทุกคนเพราะว่าคลิปนี้มันจะมาสอน CapCut อืม ก็มาสอนตามคลิปต้นคลิปเลยเออ ก็มันดูเงียบๆไปหน่อยก็ไม่เหลืออะไรทุกคน กดโปรเจกต์ใหม่เลยครับคลิปนี้จะไม่สอนอะไรมากครับ แล้วก็เลือกคลิปที่เราไป เออเดี๋ยว คลิปเสียงครับมันจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างคลิปนะทุกคนนี้แล้วก็ กดไปเลยแล้วกดเพิ่ม แต่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ งั้นขั้นตอนนี้นะครับก็ให้ทุกคนนะครับ รอโหลดตรงนี้นะครับไม่ถึงร้อยหนึ่ง อ่ะแต่ต่อไปตอนที่ โอเคนะตอนนี้นะคะก็เสร็จแล้วไปแล้วเฮ้ย มันก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อย นี่ทุกคนอันนี้ผมเลือกมาเป็นห้าจะได้คนหนึ่ง จะเอาประมาณ ช็อตที่มันให้ปังประมาณนี้เลย นะครับก็จะกดประมาณนี้ แล้วก็ลบข้างหลังไป แล้ว แล้วก็มากดปิดเสียงตรงนี้เลย โอเคครับขั้นตอนต่อไปก็ให้กด overlay ตรงนี้จะไปไว้ไหน เข้าไปเลยนะ เอ้ยยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนมาให้สุดครับ มันจะมีคำว่า ปรับแก้อยู่นะทุกคน เลื่อนเข้าไปแล้วก็ปรับ มันลืมอีกแล้วอ่ะ ก็ไปที่รูปแบบก่อนอืม กดไปที่ขนาดสิบเก้า เก้าต่อสิบหกนะหรือว่าใครจะเอามากกว่านี้ก็ได้ แล้วก็ทุกคนนะครับให้เลื่อนมาตรงตบแก้ กดปรับแก้เดิม ก็ทำไปเลยกับความคมชัดจะเอาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แสงก็เท่าไหร่ก็แล้วแต่ ของตัวอิ่มนี่สำคัญสุดนะทุกคน ปรับสามสิบสองครับความอิ่มส่วนเองก็ปรับอะไรแล้วแต่เราเลย อ่ะมันจะขอปรับตามนี้แล้วกัน ให้มันแบบสวยๆเอ้ยสวยๆสวยๆให้ได้จบคลิปไปเลย อย่างงี้ อ่ะมันดูจืดไปใช่ไหมล่ะ ก็จะไปกด overlay อย่างเดียวเลยเนาะมากดมาที่ระบบเสียง กดมาที่แยกออกแล้วครับอ่ะเดี๋ยว แล้วกดมาที่เออวิดีโอที่เราไปบันทึกเสียงคลิปมา
Ukarika.
เสียงโคตรดังเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเบาก่อน
Ukarika.
อ่ะประมาณนี้
Ya apuntate a la
ปัส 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 ปัสปัสปัส มันจบเลยกันไปแล้วใช่ไหมครับก็อย่างนี้เลย เราจบตึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ครับ เดี๋ยว กดไหม ยังผมไม่อยากให้มันขึ้นตรงนี้ทุกคนมันทำไงวะเนี่ย หรือว่ามันเอาสิบหกต่อเก้าไม่ได้ต้องสิบหกต่อเก้านะทุกคนเนี่ยนี่สิบหกต่อเก้า มันต้องได้แล้ว อันนี้ได้แล้วให้มันได้อย่างนี้นะทุก แคป โอเคแคปแล้ว มาครับก็ยืดให้มันเท่านี้ หรือว่าใครจะไปยืดที่แอปไหนก็ได้ ยืดในมือถือผมเลย โอเคนะพอเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ ให้กดบวกตรงนี้ และเลือกรูปภาพนี่รูปภาพ แล้วก็กดตรงนี้นะทุกคน กดรูปภาพที่เราไปเปิดมาโปรแกรม กดตรงนี้
Ukarika.
มันก็จะ อย่างนี้เลย แป้งอะไรแป้ง พอแล้ว ตรงนี้ปรับแก้นะครับก็ ลบข้างหลังทิ้งไปเลยก็จะอย่างนี้ แล้วข้างหลังนะครับ ยังไม่ต้องดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามา mark จุดเพลงกันก่อนดีกว่ากดไปที่เพลงครับ กดไปที่จับคู่การตัด นะครับว่า
Ukarika
ไอ้ปัชนะครับทุกคนตัดไปแล้ว
Y apúntate a la
โอเค แล้วก็เพิ่ม beat ไปเลยนะโอเคแล้วก็ย้อนกลับมา แล้วก็ไป ยุบลงมานิดหน่อย ให้มันพอเห็นนะทุกคนนี่แล้วก็ยืดตรงนี้ลงมานะครับให้ไอ้ตรงขาวๆไอ้เส้นขาวๆเนี่ยมันจะไปที่เอเหลืองๆตรงนี้เออมายังยังยัง อืมต้องอ่าน่าจะได้แล้ว ก็ยืดเท่าเดิมครับก็จะได้
Y apúntate a la
มันไม่มีนะไม่ต้องเดียว นิดเดียว ยังไงอีกสองจิ๊บ อ่ายังยังไงทำไมมันยังบ่อยจังอ่ะเฮ้ย น่าจะต้อง โอเคน่าจะประมาณนี้แหละ ก็เราก็ยืดที่จบเพลงไปเลยป้ายปุ๊บก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ สำหรับวิธีนั้นเราก็ให้เลื่อนมาข้างหลังนะครับ ตรงตรงที่มันแบบตึ๊บแล้วอะตรงที่มันเป็นโทนสีแล้วก็กดมาที่ overlay เพิ่ม overlay กดมาที่ stock video กดรูปภาพสีดำ ซูมไม่เต็มจอ กดไปที่ประกบ ทีนี้จะไปไวมาไวหน่อยนะทุกคนเลื่อนมาหาคำว่านุ่มนวล จริงอันนี้สำหรับใครที่ไม่เอาก็ได้นะอย่างเช่นผมเนี่ยผมไม่เอา ขั้นตอนที่สองแล้วทุกคนก็ กดมาที่แนวขวากดเบลอร์อันที่สาม มันจะชัดด้วยเออชัดชัดชัดมันไม่เบลอหรอกอืมกด overlay ครับ กดเพิ่ม overlay กด stock video กดสีขาวนี่ผมไม่รู้นะว่ามันจะเข้าหรือเปล่า ประกบเอ้ยเดี๋ยว กด overlay อ่าไม่เข้าเลย ไม่เอาดีกว่า ต้องรอไอ้ปัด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 ก่อนนะ ก็กดจะเข้าไปเลย อันนั้นจะประมาณนี้แหละ ก็มันจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะทุกคน จึ๊บ กดข้างบนแล้วกดตัดแยกให้มันเท่ากับอันข้างล่าง กดที่เพิ่ม overlay กดบอกโปรไฟล์ อ่าบัตรเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ไง นี่ปึ๊บนี่ก็จะได้ประมาณนี้ ให้เรากดมากดที่เข้าเคลื่อนไหวได้ กด เข้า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  ก็มาที่เออเลื่อนเข้านะทุกคนเลื่อนเข้า อันต่อไปนะคะทุกคนแล้วก็ แรกก็จะเป็นเอออันนี้เนาะ เขาเรียกว่าอะไรวะ โปรไฟล์ใช่ไหม เออน่าจะโปรไฟล์เดี๋ยวหาโปรไฟล์ก่อนนี่โปรไฟล์ กดเลื่อนเข้าไปเลยครับ กดย่อยพอดีพอดีตัวดีนิดหน่อย เอ้ยแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวกดเข้า กดเลื่อนเข้า นี่มันจะบอกพร้อมกันเลยนะบางคนก็ แล้วก็กดมาตรงปัดตอนแรกกดภาพเคลื่อนไหวกดคอมโบแล้วก็เลือกตามใจชอบเลยครับ ได้ได้ได้อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ เอาไปเรื่อย ลูกตุ้มมันลูกตุ้มสองสลับกันไปก็ได้เดี๋ยว อันนี้ผมขอเอาเป็น มุมซ้ายนะไอ้นี่บิดมุมซ้ายก็บิดมุมขวาเท่ว่ะ อ่ะแต่ผมแนะนำนะครับให้เอาเป็นกระดิ่ง ก็เอาก็ได้เอ้ยเดี๋ยวแกหัวเท่ว่ะ ซูมซูมซูมอ่ะซูมติดตรงนี้ กระดิ่งดีกว่านะ เดี๋ยว อยู่นี้จบคลิป ก็ได้แล้วนะทุกคนก็เอาไปลงได้ แต่ด้านหน้านะครับที่เรานะครับ ที่สต็อกวิดีโอก็ไปที่สีดำ อยู่ตรงนี้ปึ๊บเสร็จแล้วนะทุกคน ประกบ โอเคเต็มจอ กดที่นุ่มนวล ก็นี้
Ukarika pu. Ya punta la.
อ่ะก็จะประมาณนี้เลย ก็กดบันทึกตามปกติโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย